Ever try on sex tour or anything like that in Thailand?
Yes.
Like you mean sex tour? You mean to be with a Thai girl?
Yeah, that's right.
Yeah.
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 What do you think about it? Do you like it?
It's okay. I mean, it's like to be with a girl from another country.
I mean, no problem. Whoever wants to can do it. I know it's illegal, but if people want to do it, other women want to practice it, I don't find a problem with it.
Can you?
Nothing for me.
Okay. What is your opinion about it?
Opinion about sex tours?
Yes.
I think it's disgusting, really.
รายละเอียดการท่องเที่ยว สถานที่ ราคา หรือแม้แต่หน้าตาของหญิงสาวที่นำเสนอขายบริการ ปรากฏให้เห็นชัดเจน บนเว็บไซต์ที่ชาวต่างชาติสามารถเปิดหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทันใจ แพ็กเกจ Sex Tour ในเมืองไทยสำหรับ 1 สัปดาห์ คิดราคามาตรฐานตกคนละ 2,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 90,000 บาท ราคานี้รวมตั๋วเครื่องบินที่พัก พร้อมทั้งนำเสนอให้ลูกค้าที่ซื้อสามารถเปลี่ยนคู่นอนได้ทุกคืนตลอด 1 สัปดาห์ สารคดี Sex Tour ในเมืองไทยเรื่องนี้ออกอากาศในประเทศแห่งหนึ่ง ในทวีปยุโรปเมื่อปีที่แล้ว เนื้อเรื่องกล่าวถึงการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทย โดยใช้บริการผ่าน Sex Tour ซึ่งมีการโฆษณาชวนเชิญไปทั่วทั้งทวีปยุโรปและอเมริกา การเดินทางครั้งนี้ นักข่าวได้แอบถ่ายและทำการติดตามนักท่องเที่ยว 15 คนจากประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลที่มีชื่อเสียงและการงานดี มีวัตถุประสงค์มาเที่ยวเมืองไทยเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ในสารคดียังบอกอีกว่าการขายเซ็กส์ในเมืองไทยเป็นการซื้อขายระหว่างประเทศที่เจริญแล้วกับประเทศที่ด้อยพัฒนา พร้อมทั้งกล่าวอ้างว่า 12% ของรายได้ประชาชาติมาจากการทำธุรกิจขายบริการ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากพอๆกับการซื้อขายยาเสพติดเลยทีเดียว นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่รู้ดีว่าจะต้องรีบมาที่บาร์ตั้งแต่หัวค่ำเพราะถ้ามาดึกคนสวยๆจะไม่มีเหลือให้เลือก พร้อมทั้งแนะนำต่ออีกว่าเวลาฝรั่งซื้อขายบริการไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับผู้หญิง นอกจากบอกว่าจะให้เงินเท่าไหร่ก็พอแล้ว ค่าใช้จ่ายในแต่ละคืนจะตกประมาณคนละ 50-60 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,700 บาท ใครต้องการนอนกับผู้หญิงคนไหนก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง บางครั้งถ้าผู้ชายคนไหนไม่ได้นอนกับผู้หญิง ไกด์ซึ่งเป็นคนไทยก็จะหาคนใหม่มาให้เป็นการทดแทน โดยจะเป็นการให้บริการฟรี นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กล่าวหาผู้หญิงขายบริการว่า พวกเธอคิดอย่างเดียวก็คือ ทำอย่างไรก็ได้ขอให้ได้แต่งงานกับฝรั่ง พร้อมทั้งเตือนให้ฝรั่งที่มาหลังๆพยายามทำตัวไม่ให้พวกเธอจับได้ โดยใช้วิธีมีเซ็กส์แล้วก็จ่ายเงินเป็นครั้งไป แทนการเหมาจ่ายเป็นรายสัปดาห์ ฝรั่งคนไหนที่ไม่สามารถปลุกอารมณ์ตัวเองได้ที่เมืองไทยก็มีวิธีแก้ปัญหาให้ โดยการมียาไวอากร้าไว้จำหน่ายหาซื้อได้ง่ายตามบาร์อาโกโก้ทั่วไป วิธีการก็เพียงแค่เดินไปบอกที่เคาน์เตอร์แล้วก็จ่ายเงินซื้อเพียง600 บาทเท่านั้น ก็จะมียาไว้ปลุกอารมณ์ได้ในทันที
I think the Thai sex is in the same way a sex like Germans do, like Americans do. It's in the same way.
What is your opinion about sex tour in Thailand?
Shit.
Shit. Anything else?
No, shit.
Okay.
But why don't you close Pattaya
Ah.
or Phuket? That's it. But okay, speak open. Who makes the money in Pattaya, in Phuket?
พัทยาได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่ง Sex Tour ที่นี่พวกฝรั่งไม่จำเป็นต้องใช้ไกด์คนไทยนำทางเพราะสามารถจะสัมผัสกับการบริการต่างๆได้ด้วยตัวเอง เชื่อกันว่าธุรกิจบริการทางเพศและสถานบันเทิงเหล่านี้70%ดำเนินธุรกิจโดยมาเฟียต่างชาติโดยอาศัยหุ้นส่วนคนไทยเปิดกิจการบังหน้า
พวกเราคนไทยทุกคนและข้าราชการทุกคนไม่ต้องการให้เมืองพัทยาติดภาพนี้อยู่แล้ว แต่สภาพของความเป็นเมืองท่องเที่ยวและมีการที่มีเงินตราแพร่สะพัดในการที่ใช้นำเข้าประเทศ จุดนี้บางทีมันอาจจะ เดินสวนทางกันบ้างนะฮะก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของตำรวจและฝ่ายปกครองเองที่จะแก้ไข เราจะไปโทษเมืองพัทยาและปล่อยให้เมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียหายคงเป็นไปไม่ได้ เราไม่ต้องการให้ภาพของประเทศไทยและภาพของพัทยาเสียหายนะฮะส่วนที่จะแอบเกิดขึ้นใครมาดูโชว์หรืออะไรเนี่ยเป็นส่วนที่ลักลอบเจอเราจับกุมทันที
ผมคิดว่าประเด็นสำคัญที่สุดคนในท้องถิ่นเนี่ยจะต้องมีจิตสำนึกร่วมกันว่าอยากจะให้ชื่อเสียงมันดีอยากให้มันดีเนี่ยมันต้องมีจากจุดนี้นะไม่ใช่ว่าจะให้เจ้าพนักงานทำอย่างเดียวเจ้าพนักงานทำอย่างเดียวผมก็ลบกันตายผมคิดว่าทุกคนอยากให้พัทยาดีอยากให้ภาพพจน์ของพัทยาเป็นที่ยอมรับของชาวโลกอะไรเนี่ยแต่ก็ต้องมีคนสตาร์ทมีคนช่วยกันคิดเริ่มทำแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายร่วมกัน
นับวันภาพพจน์เมืองพัทยาจะถูกมองไปในแง่ลบ การขายบริการทางเพศ โชว์ลามกอนาจารยาเสพติด มาเฟียต่างชาติ และโรคเอดส์ สิ่งเหล่านี้คือปัญหาใหญ่ที่เจ้าหน้าที่ต่างกำลังวิตกกังวล ในการที่จะเข้าไปสะสางปัญหาที่หมักหมม ฝรั่งทั่วโลกเอ่ยปากว่าการเที่ยวพัทยาให้สนุกและสุดคุ้ม ต้องมาเที่ยวกลางคืน และต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 สัปดาห์ถึงจะเป็นที่จุใจ
เราต้องเข้าใจว่าชื่อเสียงของพัทยาเนี่ยมันเกิดมาจาก มีเรือรบอเมริกันมาขึ้น และก็มาเที่ยวตากอากาศที่นี่ถึงได้มีจุดสตาร์ทเกิดจากวันนั้นใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีผู้คนนิยมมาตากอากาศมากขึ้นนะจริงๆก็คือพื้นฐานก็คือตากอากาศนะครับนี้ เมื่อมีนักท่องเที่ยวที่เป็นทหารอเมริกันขึ้นฝั่งมาเนี่ยก็มี หญิงบริการมาดูมาแลอะไรเงี้ยมันก็พัฒนาไปสู่บาร์เบียร์ไปสู่อะไรอย่างนั้นนะซึ่งทุกคนก็รับทราบดีว่ามันมี การประกอบอาชีพอย่างหนึ่งอยู่นะฮะแต่ว่าผมคิดว่า เราต้องยอมรับความจริง
สื่อต่างชาติหลายสื่อสะท้อนความเป็นเมืองแห่งเซ็กส์ของเมืองไทยบ่อยครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นชื่อเสียงของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นประเทศที่มีโสเภณีเด็กทั้งชายและหญิงขายบริการเป็นจำนวนมาก โสเภณีเด็กกำลังเป็นที่นิยมของชาวยุโรป มีการโฆษณาเพิ่มเติมลงไปในแพ็กเกจ Sex Tour ด้วยว่า ไกด์สามารถเพิ่มโปรโมชั่นพิเศษให้กับนักท่องเที่ยวด้วยการให้บริการโสเภณีเด็กทั้งหญิงและชาย ชายแก่ชาวยุโรปวัย 72 ปีคนนี้ถูกจับในข้อหาล่วงเกินทางเพศเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า 15 ปีถึง 2 คน มีข้อมูลเป็นตัวเลขรายงานว่ามีชาวต่างชาติประมาณ 100 คนที่ถูกจับขังด้วยข้อหานี้ พร้อมทั้งกล่าวอ้างด้วยว่า วิธีที่จะรอดพ้นจากห้องขังคือการจ่ายเงินให้กับครอบครัวของเด็กและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในพัทยามีขบวนการนี้ทำงานอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย โดยจะมีเอเย่นมาเดินขายเด็กบริเวณชั้น 3 ของห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านตู้เกมที่มีเด็กมาเล่นมากมาย ที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่เลือกเด็กของแขกที่มาใช้บริการ เหตุผลที่ฝรั่งชอบมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องระวังเรื่องการติดโรคทางเพศ กับบางคนที่เป็นประเภทวิตถารโรคจิต ชอบมีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง เทคนิคที่ฝรั่งพวกนี้ใช้ในการหลบเลี่ยงตำรวจก็คือ การพยายามทำดีกับครอบครัวของเด็กแต่ละคนเพื่อให้พ่อแม่ตายใจ เพื่อจะพาเด็กไปไหนมาไหนได้ สิ่งเหล่านี้สามารถทำได้อย่างเสรี เพราะเมืองไทยอยู่ไกลและไม่มีใครรู้จักฝรั่งเหล่านี้ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามาทำอะไรกัน โสเภณีเด็กคือเรื่องที่น่าเป็นห่วง หากปล่อยปัญหาให้เนิ่นนานไปแบบนี้ก็ยากที่จะแก้ไข เงินกลายเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เด็กหลายคนหาเงินดำเนินชีวิตด้วยธุรกิจสกปรกนี้ โดยมีผู้ใหญ่คอยเป็นนายหน้าควบคุม อย่างเช่นเด็กผู้ชายคนนี้ด้วยวัยที่ยังไม่ถึง 15 ปี และพฤติกรรมรูปร่างหน้าตาที่ดูเหมือนผู้หญิง จึงกลายเป็นที่ถูกใจของฝรั่งหลายคน เด็กยอมรับว่าทำมาหลายครั้ง และยึดเป็นอาชีพหาเลี้ยงตัวเอง ถ้อยคำที่ออกมาจากปากเด็ก คืออีกหนึ่งภาพสะท้อนของปัญหาโสเภณีเด็กในเมืองไทยวันนี้
มีฝรั่งญี่ปุ่น พวก ฮ่องกงก็คือ
Je fréquente des Coréens et des gens d'Hong Kong.
เราไปเดิน คือเราไปเดินเล่น ถ้าเกิดเราเดินแล้วเราก็ไปนั่งตรงโต๊ะ
Je travaille à l'Alcazar
ถ้าเกิดเขาชอบเราเขาก็จะเข้ามา แล้วก็ตกลงกัน
et c'est là-bas que les étrangers viennent me chercher,
ถ้าตกลงไม่ได้ก็ไป
après le spectacle.
ถ้าเกิดฝรั่งกลัวจริงๆ เรา ให้เขาไปคนละคันก็ได้แล้วคนที่มา
Quelquefois, je rencontre des étrangers la nuit,
ให้ตามไป
sur le bord de la plage.
แล้วพอไปถึงห้องก็เราก็เข้าก่อน
S'ils sont d'accord,
เขา ห้องประตูมันจะมีกุญแจล็อก
je pars avec eux.
ถ้าเกิดตำรวจจะเข้ามา ก็เข้าไม่ได้
Si la personne a peur de la police,
ถ้าเกิด
alors on prend des taxis séparés.
ถ้าเกิดเรื่องจริงเราสลับห้องได้
Une fois arrivé, l'étranger me suit dans la chambre.
ให้ฝรั่งไปอยู่ห้อง ผู้หญิง แล้วเราก็อยู่ คนเดียว
Il y a un bon verrou pour fermer la porte.
ถ้า เขาจับได้
Mais si jamais la police débarque,
เราโดนด้วย แต่ว่าถ้าเกิด
il y a une autre porte qui donne dans la chambre d'une fille,
ฝรั่งจะ โดนปรับ 100,000 แล้วเราก็จะโดน
pour qu'on ne puisse pas trouver le client avec moi.
ถ้าเราไม่มีเงินให้เขาเราก็
แม้ว่าจะมีกฎหมาย
Si jamais il est pris par la police, il faut faire libérer ou payer 4000 francs.
ควบคุมด้วยการปรับเป็นเงินจำนวน 200,000 บาท หรือจำคุก 20 ปี
Pour les Thaïlandais, c'est 400 francs.
แต่ด้วยความเชื่อที่ว่า
Si on n'a pas l'argent,
หากมีปัญหาถูกจับกุมในเรื่องนี้ ฝรั่งสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายด้วยเงินเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น เพื่อแลกกับอิสรภาพของตัวเอง สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจริง ไม่มีใครกล้าปฏิเสธความจริงในเรื่องนี้ เป็นปัญหาสังคมอีกรูปแบบหนึ่งที่จำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
โสเภณีก็เป็นอาชีพหนึ่งในโลก ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตหรือเมืองท่องเที่ยวที่ถูกต้องเนี่ยก็ควรจะทำให้มันถูกต้อง เป็นระบบนะฮะ แล้วก็ควบคุมได้นะฮะอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะขณะนี้มีปัญหาโรคเอดส์ระบาดอะไรถ้าเราควบคุมได้ดีเนี่ยผมว่ามันกลับเป็นสิ่งที่ดี เราไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่มนุษย์ชาติมี เพราะว่าโสเภณีก็อยู่คู่โลกกันมาเนี่ยนะฮะแต่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไง คงเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องคิดแล้วก็ทำต่อไปนะ
So Thailand is a beautiful country. Very beautiful beaches, north very nice, south very nice, Bangkok is nice.
Yes, I didn't come for the sex. I came for the beaches. So I still come, yeah. I'll come again.